สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักโรจน์ Channel วิโสพอน้องนาเดียนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องแฟนเพจด้วยนะครับผมบรรยากาศสดๆนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับผมอยู่ที่บ้านช่างจรวดนะครับผมหรือว่าพ่อช่างจรวดนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้เราจะมีงานแก้บนใหญ่นะครับผมก็จะมีพิธีการ ต่างๆหลายหลายๆอย่างนะครับผมที่จะทำพิธีแก้บนให้กับปู่องค์ดำนะครับผมแล้วก็มีคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งจากสำนักงานบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผม ก็จะมีศิลปิน นะครับ ตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ สำนักงานหมอลำบ่าวศักดิ์คักอโรจน์ Channel นะครับผมก็ พา เอฟ ซี ได้สนุกสนานแก้บนกับปู่นะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะเดินทางมาก็สามารถเดินทางมาได้นะครับผมที่บ้านขวาวใหญ่ตำบลขวาวใหญ่ นะครับหรือว่าบ้านโนนขวาวนะครับตำบลขวาวใหญ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมได้ยินช่างจรวดบอกว่า ปู่มาสื่อฝันแล้วนะครับผมก่อนวันที่จะแก้บนนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราค่อยรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อากาศแบบร้อนมากเลยนะครับวันนี้ แต่เราก็สู้ๆนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ขออนุญาตเข้าร่มแป๊บหนึ่งนะครับอากาศร้อนมาก เดี๋ยวกล้องผมจะตัด นะครับ ก็พ่อช่างจรวดก็เตรียมนะครับผมก็วันนี้มีการทำโดมด้วยนะครับผม อ่า เอฟ ซี มาจะได้ไม่ร้อนนะครับผมวันงานหรือว่าวันต่างๆหลังจากที่เสร็จจากงานแล้วก็ นะครับใครที่จะเดินทางมากราบไหว้ปู่ก็นะครับจะมีร่มมีอะไรอยู่นะครับจะได้ไม่ร้อน ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เปียกฝนด้วยนะครับผมช่างจรวดจัดเต็มที่เลย นะครับผม ทำให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับผมหรือว่าท่านที่ศรัทธา นะครับผมปู่องค์ดำนะครับผมก็ ครับจะได้มากราบไหว้แบบสะดวกสะดวกไม่ร้อนไม่ ไม่ฝนนะท่านผู้ชมนะครับ ภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แดดร้อนจริงๆเลยเดี๋ยวติดไมค์แล้ววะ
นิดนึงนาทีเดียวผมจุดธูป ก่อนแป๊บนึง
โอเคครับ สวัสดีท่านนะครับผม เดี๋ยว
นี่ให้ นี่ เอฟ ซี บ่าวศักดิ์มาเยี่ยมเยียนเนาะบ่าวศักดิ์มา
ครับผม
ก็บอกกล่าว มี เอฟ ซี พี่คนหนึ่ง บนบานให้
อืม
<coughs> ให้ขายที่ได้แล้วก็เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน
อืม
บอกว่าถ้าคือบนบานไปแล้วก็ แกบอกว่าถ้าทำถ้าขายที่ได้สำเร็จอ่ะ
อืม
แกจะให้ล้านหนึ่งมาทำพญานาค
ล้านหนึ่งเลย
หนึ่งล้านบาท
อ๋อ
แกบนบานไว้
ครับ
ก็เลยบนบานแกบนบานไว้ให้ด้วย ครับ
อืม ก็ให้สำเร็จเด้อปู่เด้อ
สำเร็จครับ แกดูเป็น เอฟ ซี ของช่องบ่าวศักดิ์
อ๋อครับผมขอให้สำเร็จเด้อปู่เด้อ
ครับ ฮะปู่ ขอให้คนที่บนบานไว้ให้สำเร็จ ที่จะร่วมช่วยสร้างไปเรื่อยๆให้ขายโรงน้ำตาลหรือเกี่ยวกับ พื้นที่โรงงานน้ำตาลอะไรนี่แหละให้ได้
อืม
ว่าถ้าได้เงินส่วนนี้ก็ ไม่ใช่น้อย
ครับ
ครับท่านก็จะร่วมสร้างด้วย ให้ขายได้สำเร็จครับ
อืม
แล้วให้มีโชคมีลาภต่อไปด้วยวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ครับ
ครับ
สาธุครับสาธุ
แดดร้อนนิดนึง เดี๋ยววันก็จะ <coughs> วันนี้ก็จะทำโดม
อืม
แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์
ครับ
ครับ แล้วก็ โอ้หลายอย่างอยู่
หลายอย่างนะพอเนาะ
ครับนี่เราอยู่ในร่มไม้ก่อน
<laughs> ร้อน
เราในหนึ่ง เอฟ ซี
ครับผมไม่นิดนึงนะครับร้อนมากเลยครับวันนี้อากาศ
ร้อนมากอากาศเนี่ยดูบรรยากาศเริ่มต้องทำโดมทำอะไรหลายอย่างทำโดม
เอฟ ซี ก็ ครับ จัดระบบอัดจัดอะไรให้
ติด
ตรงนี้ใช่ไหมครับพอวางตรงนี้ใช่ไหม
วางตัวนี้แล้วจะมีโซลาร์เซลล์
อ๋อ
โซลาร์เซลล์คนที่ถูกสามตัวตรงอ่ะงวดก่อนนู้นเขาก็ร่วม
อืม
ที่เป็นท่านสบต
ครับถูกสามตัวตรงที่ว่าเนาะ
ใช่ก็จะร่วมมา ร่วมหนังด้วย
อืม
ร่วมโรงทานด้วย อะไร
กำหนดการงานของเราวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
สิบสี่เริ่ม น่าจะสี่ห้าโมงขึ้นไป
ครับผมมีกิจกรรมอะไรบ้างพ่อวันนั้น
กิจกรรมก็เป็นประเพณีไหว้ศาลองค์ดำวันวาเลนไทน์ไหว้ศาลองค์ดำก็จะเป็น
อืม
กราบไหว้ขอพรมีนางรำมีคนมารำแก้บน
ครับ อืม
แล้วก็มีภาพยนตร์มาฉายแล้วก็มีหมอลำของบ่าวศักดิ์ข้างรถนี้
ครับ
หมอลำนี่จองข้ามปี
จองข้ามปีเลยนะครับ
ครับบนไว้ตั้งนานคือเป็น เป็นการแก้บนรวบรวมยอด แต่ละงวดแต่ละงวดมาเพื่อมาแก้บนวันนี้วันที่สิบสี่โดยเฉพาะ
อืม ครับผม ครับ
ครับก็ใครที่อยากมากราบไหว้
อืม
ขอพรก็ได้ครับ คือใครเขาขอก็ได้เรื่อยอะ
อืม
ครับ มันจะมีเหตุการณ์แปลกๆให้ให้ได้ได้โชคเรื่อย
ครับ
ครับเหมือนโชคไม่คาดฝันก็จะเป็นแบบแบบนั้น
อืม
ครับ ก็เห็นป้ายเนาะขึ้นให้แล้ว
เห็นแล้วครับผมเมื่อกี้
ครับมีมีคนชมว่าลูกชายบ่าวศักดิ์หล่อว่า จะติดป้ายแล้วเขาก็ถาม
พระเอกหมอลำครับ
เอกมนลำ
ฟุกมงคลชัยเลิศ
ลูกมนเทเลศก็มีการมีงานก็ติดต่อได้เขาว่ารูปหล่อมากเลยเขาก็
ครับผม ครับผม
มาเห็นเขาพูดกันนะ
ครับ
หมู่บ้านเขาก็อยากเห็น
เดี๋ยววันที่สิบสี่ได้เจอตัวจริง
ครับสิบสี่ก็เจอตัวจริงแน่นอน
ครับผม
ครับก็อยู่ตรงบริเวณนี้
อ่า
บริเวณพื้นที่
สถานที่ดีมากเลยนะพ่อ
ครับสถานที่ตรงนี้รถมีทางลงมาแล้วก็เวทีแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหนังเลยครับ
ทิศตะวันตกอยู่ฝั่งไหน
นี่ครับ
ตรงนี้ตะวันตกจริงๆ
ครับ
ถ้าหันหน้าตรงๆเลยก็ได้
แล้วก็หันหน้ามาทางนี้ก็จะเป็นทิศ ทิศเหนือป่ะเนาะไม่ไม่ทิศอะไรนี่อันนี้ ตะวันขึ้นทางนี้แต่ตกตกนี้แต่เรา
อ่า
ตั้งมา
หันหน้า balance กันเลยกับศาลปู่
ครับใช่ ก็จะเป็น ก็จะมีสไลเดอร์มาหมุนดึงๆตัวนี้ภาพยนตร์ตรงนี้
อืม
นี่ก็เป็นเวทีตรงนี้ก็เป็น ผู้ชมที่จะมากราบไหว้ตรงกับวันเสาร์พอดีด้วย
อืม ครับ
ตอนที่ติดต่อหมอลำแก้บนไว้ไม่รู้ว่าตรงกับวันเสาร์นี้ไม่รู้จริงๆปฏิทินตอนนั้นปฏิทินไม่ออกเลยติดต่อน่าจะเป็นเดือนพฤษภาเจ็ดพฤษภา
เออไม่รู้เพราะว่าปฏิทินยังไม่ออกนะตอนนั้น ครับ
ปีที่แล้วปีข้ามปีก็ ก็ยังไม่รู้
อืม
ครับก็ได้การถูกมาแล้วก็สะสมยอดเงินมาเพื่อที่จะแต่จริงจะเอารถแห่เดือนเป็นเดือนแต่นี้ด้วย
อืม
โดยชาวบ้านเขาเรียกร้อง
ครับ
ก็เลยงั้นเอาเป็นเพราะว่าเขาเคยจัด วันที่สิบสี่กุมภาพอดี
วันดีด้วยวันแห่งความรักด้วย
วันแห่งความรักคนมาก็ รักกัน <laughs> ใครที่มีแฟนมีอะไรที่เคยทะเลาะกันก็วันนั้นห้ามทะเลาะกัน
ห้ามทะเลาะกัน
เป็นวันแห่งความรัก <laughs> แล้วว่าสิบสี่ก็จะมีอาจารย์เสด็จมา
มาทำพิธีตรงนี้
อาจารย์เด็ดไม่ได้มาทำพิธี
อืม
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย มาครั้งเดียวแล้วไม่ได้มาอีกเลย
อืม
จำได้ว่าปีใหม่เพิ่งมาครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย
ครับ
ก็เลยว่าเออถ้าคือท่าน ท่านก็ขอให้ให้มาด้วยแหละผมจำได้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวก่อนปีใหม่เนาะ
ครับผม
ท่านมาครั้งนั้นแหละน่าจะ ก่อนปีใหม่ด้วยแหละ
อืม
ที่มาแล้วก็ไม่ว่างแล้วก็ไม่ได้มาแล้วท่านก็ อยากมาหาปู่อยากมาแต่ว่าด้วยจังหวะ ไม่ว่างเนาะ
ครับ อืม
ก็เลยงั้นถือโอกาสเป็น เป็นการทำพิธีลงเลขก็ประมาณ ห้า
ห้าโมงเย็นป่ะ
ห้าโมงเย็นน่าจะรวบรัดเพราะว่ามีนางรำด้วย
ครับผม
คือพิธีกรรม ลงเลขก็จะประมาณห้าโมงเย็นขึ้นไป
ครับ
ถึงแดดร่มลมตกก็จะเลยเพราะว่าถ้าหกจากหกโมงขึ้นไปก็จะเป็น
อืม
รำแล้วหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนี่เป็นรำ
ครับ
หกหกโมงเป็นรำถวายเอห้าโมงถึงหกโมงเนี่ยทำพิธีลงเลข
อืม ครับ
นี่ระบุเวลาพิธีการคือห้าห้าโมงถึงหกโมงเนี่ยพิธีการลงเลขก็ชั่วโมงหนึ่ง
อืม ครับ
ใครอยากได้เลขเด็ด โค้งสุดท้ายก็ มาดูได้แต่ต้องกดติดตามช่องบาสัก
ครับ <chuckles>
ช่วงช่วงห้าโมงถึงหกโมงเนี่ย
ครับผม
ช่วงหกโมงถึงทุ่มหนึ่ง
อืม
ก็จะเป็นการ รำถวาย
อืม
จากทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มเป็นการฉายวิถีทัศน์ ว่าต้นกำเนิดองค์ดำมายังไง
อืม
เกิดที่ไหนมายังไงช่วงสองปีมีกิจกรรมอะไรมั่ง
ครับ
มีวิธีการย้ายองค์ดำ รูปปั้นมา
อืม
ก็จะมันเกือบชั่วโมงอ่ะ
ครับ
พอสองพอสองทุ่มขึ้นไปก็จะเป็นการ เปิดงาน
แสดงหมอลำ
งานประจำปี ก็หมอลำบ่าวศักดิ์ก็เริ่มบรรเลงใครอยากมาร่วม กราบไหว้
อืม
สนุกสนานกัน
ครับ
แล้วหนังก็จะหยุดฉายเลยพอพอสองทุ่มปุ๊บหนังฉายแค่ชั่วโมงเดียวไม่เน้น
อ๋อ
เป็นฉายพิธีพิธีการการย้ายศาลย้ายอะไรมา
ครับ
หนังก็จะฉายประมาณตีสองถึงเช้าแค่นี้มันก็จะเป็นการ
ถึงเช้าเลย
หนังฉายแค่ตี ฉายแค่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
ครับ
ฉายตีสองถึงสว่าง
อืม
แล้วก็จะเพราะเราจะจะจะพร้อมกันไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs> เราสั่งเอ๊ะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้
มีผล
คือคือคือหนังเนี่ยไม่ได้เน้นคือเน้นมาลำแต่ว่าเอามาฉายเพื่อประดับเฉยๆองค์ดำ
อ่า ครับเพราะว่าหนังเราได้มาจากอ่า องค์ปู่องค์ดำเนาะ
ใช่ตอนนั้นที่ถูกรางวัล
ครับ
มีรางวัลที่สองใบหนึ่งรางวัลที่สามสามใบก็เลย
อืม
เลยพูดแล้วว่าจะซื้อหนังให้องค์ปู่คือฉายเวลามีงาน ก็เลย
ตามที่ถูกมานี่มูลค่า ล้านแล้วไหมพ่อ
สองปีน่าจะล้านล้านกว่า
โอ้โหท่านผู้ชมครับปู่องค์ดำให้โชคนะท่านผู้ชม
ประมาณนั้นแหละ ครับประมาณนั้นสองปีประมาณล้านกว่า
นะครับ ครับ ก็เป็นกำหนดการเนาะงานวันที่สิบสี่นะครับผม
โอเค ครับ
เอฟ ซี ใครที่อยากจะเดินทางมาร่วมงานก็สามารถเดินทางมาได้จากพิกัดมาเลยที่บ้าน โนนขวาว
นนขวาวหรือไม่ว่าพิมพ์ใน Google ได้ว่า ศาลองค์ดำสวนช่างจรวดก็จะเห็น
ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นแผนที่
อ๋อ
ใครที่อยากมาร่วมงานอยากมาว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
ชาวบ้านมาขอหวยขอเองถูกเองขอเองถูกเองกันเยอะ
ครับ
ก็มามาได้มากราบไหว้
หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนอยู่อยู่ทางไกลนะครับผมไม่สามารถเดินทางมาได้ครับอยากจะร่วมถวายของเซ่นไหว้
ครับ
ในวันนั้นก็สามารถติดต่อหาผมเลยก็ได้นะครับผม add ไลน์เบอร์ผมก็ได้ศูนย์แปดสอง
ได้ต่อภาษาวัวตรงครับ ครับ
สองศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานบุญให้นะครับผม
ครับ ใครจะร่วมของเซ่นไหว้ใช่ใครจะ
ฝากพ่อช่างจรวดอีกครั้งหนึ่ง ครับผม
เผื่อได้บางทีคนมากราบไหว้แล้วก็บางคนเจ็บไข้เจ็บป่วยเล็กน้อยหายเลยก็มี
อืม
หรือว่าหาหายแบบโรคที่ ที่เราไม่เคยจะแบบรักษาแล้วไม่หายนะพอมาบนบานก็หายบางคนก็งงกัน
อืม ก็หายเลย อืม
บางทีรักษาจนสุดแล้วเออไปลองลองมากราบไหว้เพื่อความสบายใจมาขอ
ครับ
ขอจุด คนหายไปเลย
อืม
บางคนที่แบบเกี่ยวกับ โรคไสยศาสตร์ รักษาไม่หาย
ครับ
เล็บขึ้นเป็นสีเขียวคลำมารักษาไม่หายเล็บขึ้นเป็นสีเขียวคลำมาโดนของโดนอะไร
มาที่ อืม ครับ
มากราบไหว้ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งได้มากราบไหว้ซ้ำ
อืม
มันก็เป็นเรื่องแปลกนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
บารมี บารมีปู่เนาะ
ครับผมก็เอ๊ะบางคนมาแบบ เหมือนแบบมีโรคอะไรที่ว่าโดนคุณไสยโดนอะไรหรือมั้ง
อืม
มาว่าไปรักษาแล้วก็พอดีขับผ่านมาเห็นศาลก็เลยอยากมาขอกราบไหว้เพื่อความสบายใจ
ครับ อืม
ไปรดน้ำพระด้วยแล้วก็มารด มาแวะมากราบไหว้ศาล
ครับ
เมื่อวานมีมาแก้บนอยู่
อืม
ครับ มีช่องมาถ่ายได้คนหนึ่งอยู่เมื่อวานพี่พันธ์ได้ถ่ายติดคนมาแก้บนอีก
เออ ขุมทรัพย์พญานาค
อีกเช่าหนึ่งอยู่
ช่องพี่ขุมทรัพย์พญานาคนะครับผมเออ
พญานาคก็มามามาได้ถ่ายมีคน
ทีมงานเดียวกันนะ เอฟซี
ครับ ก็ฝากติดตามใครที่
ครับ
ติดตามก็ช่องบ่าวศักดิ์เขาโลดเนาะแล้วก็ขุมทรัพย์พญานาคเมื่อวานมาไม่เจอกันแต่เจอคนมาแก้บนอยู่
ครับผม
ครับก็ถือว่าช่วย คนที่สี่ท่านก็จะมาด้วย
ครับ
ทรัพย์พญานาคหรือ เอฟ ซี ของช่องบ่าวศักดิ์ วันนั้นที่มาจากปรางกูนะมาหนึ่งรถกระบะ
อืมมาที่นี่เลย
มาที่นี่มากราบไหว้
ครับ
ขอเลข เออเลขลาวก็ถือว่าฉมังเหมือนกันนะเลขลาวก็ให้เขาจุดก็ได้ได้เรื่องได้โชคเลยแหละ มีจุดเองถูกเอง
อืม
ครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคของแต่ละท่านไปเพราะเลขลาววันเว้นวันเนาะ
ครับ อืม
ที่เขามาจุดเองที่เขาฝากผม ให้จุดให้
อืม
ถ้า เอฟ ซี ในเดชผมเขียนจะเบอร์โทรให้ถ้าใครเผื่อให้จุดมันมีคนจุดแล้วแล้วถูกตัวตรง
ใช่
จุดเลขลาวครับ
ครับ
เลขงวดที่แล้วผมปู่บอกข้อฝันว่าเลขก็อยู่ในศาลแต่ผมจับไม่ถูกเองอันนี้
อืม
มันมีหนึ่งเก้าสองห้าเนาะ ผมไปจับตัวหลัง <laughs> ผมชอบตัวหลังแต่ผมก็จับอยู่แต่จับหนึ่งเก้าห้า
ครับ
ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยแต่ว่ามี เอฟ ซี บางท่านที่มา แต่คนมากราบไหว้ศาลชอบชอบซื้อเลขศาลอยู่ที่ใครจับถูก
อืม
แล้วออกเก้าสองจริงหนึ่งเก้าสองห้าเนี่ยจับปะสองห้าห้าสองก็ออก มีมีเหลือเก้าหนึ่งมันไม่ออกจะรองวดนี้บ่ถ้ามีงาน
ครับน่าจะใช่
ครับ
แล้ววันนี้ก็ เอ่อความฝันของพ่อเห็นว่าปู่มาสื่อก่อนวันแก้บนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มาซื้อก่อน
อ๋อ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพ่อเดี๋ยวถือโอกาสเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเลยนะครับ
อ๋อคือถ้าไปในความฝันอ่ะเหมือนท่านแบบพอใกล้วันอ่ะ
อืม
ในในความฝัน
ครับ
ฝันวันพระที่ผ่านมา
ฝันคืนวันพระเลยใช่ไหมครับ
คือวันพระที่ผ่านมาว่าเออ
อืม
คืออยากให้มีโชคมีลาภต่อไปแหละ
ครับผม
ครับก็คือ จะถูกอยู่ที่บุญของเราครับแต่เลขอยู่ในศาลให้ขอให้จับให้ถูก
อืม ปู่ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเลขอยู่ในศาล
เลขยังอยู่ในศาลรอบที่แล้วก็อยู่ในศาลหนึ่งเก้าสองห้า
อ๋อ
จับหนึ่งแรกผมจะเอาหนึ่งเก้าสองนั้น
ครับผม
ว่าเลขยังอยู่ในศาลเหมือนเดิมลองตาดีๆแล้วจับดู
อืม
ครับแต่ท่านไม่ชี้ว่าเลขอยู่ในศาลนี่แหละ
ครับ
ลองใช้พิจารณาคิดดู
อืม
แต่เลขหนึ่งเก้าสองห้ายังยังติดมนต์ขลังอยู่ยังออกติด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 กันมาตั้งแต่ห้าสองสองห้า หนึ่งเก้าหนึ่งหก
ครับ
ติดมาอีกติดเก้าสองมารอบหลังอีก
อืม
ก็ถือว่าปรากฏการณ์ เลขสองเจ็ด
ครับ
ติดมา สองเจ็ดติดฝั่งนู้นยังมาติดเก้าสองฝั่งนี้อีก แต่ยังวนเวียนเวียนอยู่ในนี้
แสดงว่าบ้านเลขที่ศาลในปู่จะให้ปังตลอดปีเลยพ่อปีนี้
ตลอดปีนี้ตั้งแต่ห้าสองกับเบิ้ลสองสามรอบ
อืม ครับ
เลขเก้าสองมาหนึ่งซื้อหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกออกหนึ่งหกเนี่ยยังเหลือหนึ่งเก้าเนี่ย
ครับ
ถ้าเน้นหนึ่งเก้าสองเจ็ดเอาแล้วถ้าเหลือเนี่ย ถ้าในอย่างเงี้ยถ้าชอบ
ถ้าปู่มาสื่อแบบนี้ผมว่าไม่พลาดแล้ว
มันมันออกอยู่ที่เราจับถูกอะ
อืม
แต่ท่านยังมาไม่บอกเลยลองดูโค้งสุดท้ายว่าจะได้เลขตัวไหนพร้อมอาจารย์เจเด็ดว่า
อืม
อยากดูว่าจะตรงกับอาจารย์เจเด็ดไหมรอบนี้คือ บอกว่าอาจารย์เด็ด ให้มารวมพลังมาแล้วมาขอทีเดียวเลย
รวมพลังมา
เหมือนให้ให้มันทำบุญสองสามเดือนแล้วมาขอทีเดียวอ่ะคือบางท่านท่านหยิบโชคให้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าบุญเราอ่ะมือเราเอื้อมไม่ถึงแต่ถ้าเรามีบุญคงเอื้อมถึง
อืม
ครับ
ครับ
จะเขียนเลขเลขให้ เอฟ ซี ลองตัดด้วยนะช่วยกันตัดนะรอบนี้
ครับผม
ตัด แต่เขาค้นมาโค้งหวยเรายอมรับจริงเลย จะทูบเราวันต่อวันโคตรฉมังเลย คนแถวเนี่ยตำบลเตนมาเจ้าประจำเนี่ย
ดวงเฮงบารมีปู่ช่วยด้วยแหละ
ครับโอ้ เขาได้มากันทุกวันเว้นวัน
เอฟซีอยากดูบ้านเลขที่โอเคเดี๋ยวพอเขียนเลขรอเนาะเดี๋ยวผมจะไป
ครับครับ บ้านเลขที่ว่า
มา
มีมนต์บ้านเลขที่มีมนต์ขลัง
บ้านเลขที่มีมนต์ขลังนะครับท่านผู้ชม พ่อช่างจรวดบอกว่าปู่เข้าฝันนะครับผมคืนวันพระที่ผ่านมานะครับ ก่อนวันที่จะถึงวันแก้บนนะครับท่านผู้ชมครับมีตัวไหนบ้างที่ เอฟ ซี ชอบ นะครับใครชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม งวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมอย่าพลาดเลยนะครับผม ดูดีๆนะครับเลขอยู่ในบ้านเลขที่ศาลนะครับปู่บอกว่าอย่างนั้นนะครับ ปู่เข้าฝันก่อนวันแก้บนนะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูองค์ปู่ใกล้ๆ สาธุเด้อปู่เด้อเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเด้อปู่เอ้ย จะให้เพิ่นเห็นตัวใดก็เฮ็ดให้เพิ่นเห็นเด้อปู่เอ้ย นะท่านผู้ชม เด้อปู่ อืม นี่นะครับผมคือศาลปู่องค์ดำนะครับผมตั้งแต่เราได้เริ่มติดตามกันมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ องค์ปู่เป็นจอมปลวกนะครับผมก็ได้ย้ายมาที่นี่นะท่านผู้ชมครับตามประวัติ ที่ผมได้ติดตามตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ ร่วมกันร่วม คนละเล็กคนละน้อยนะครับผมร่วมช่วย ช่างจรวดพ่อช่างจรวดอีกแรงหนึ่งนะครับผมในการสร้างไม่ว่าจะเป็นเทปูเอ่อเทพื้นดินเทพื้นปูนนะครับร่วมทำศาล ร่วมซื้อของเซ่นไหว้ต่างๆที่ผ่านมานะครับก็ขอให้ผลบุญนะครับผมนำไปตอบกับ เอฟ ซี นะครับผมงวดที่จะถึงนี้สิบหกกุมภาพันธ์ขอให้แตก สามตัวตรงๆนะครับผมขอให้ เอฟ ซี หมดโชคเอ้ยมีโชคหมดหนี้หมดสินนะท่านผู้ชมนะครับขอให้เฮงๆปังๆอย่าลืมเลขศาลนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับผม เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขของพ่อช่างจรวดสรุปให้นะครับ เก้าสองเก้าหนึ่ง ครับผม โอเค เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเบาสักมางั้นนะครับอ๋อสวยเลยใช่ไหมครับ
ครับชอบ เพราะว่าที่ออกมาติดๆคือเลขที่ศาลเนี่ย หนึ่งเก้าทับสองห้าตอนนั้นออกสองห้าห้าสองสองรอบเนาะ
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งหก แล้วก็ออกสองเจ็ดแต่เนี้ย
อืม
หนึ่งเหลือหนึ่งเก้ายังไม่ออกงวดที่แล้วที่เลขปู่ว่าออกในศาลนะ ศาลหนึ่งเก้าสองห้าถ้าผมจับหนึ่ง
อืม
เก้าสองเต็มเต็มเลยนะ
ครับผม
ครับแต่ว่าคนที่มาชาวบ้านที่ถูกมาถูกตัวนี้เลย
อืม
คือหนึ่งเก้าเก้าสองสองห้า
ครับ
แต่รอบนี้ถ้าชอบชอบหนึ่งสองกับเก้าหนึ่ง มันจะไม่ไม่เยอะ
อืม
เมื่อกี้หลานคนนั้นนะจุดธูปอะ ที่มาทำศาลอะได้อะไรนะ หน้าในหนึ่งสองเลย
เออ
เพราะว่าคนที่มาทำให้ให้ปู่อยู่ในร่มจะมีโชค ยังชอบหนึ่งสองเก้าหนึ่ง
อืม ครับ
เนี่ย ถ้าติดถ้าติดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมชอบ
อ่ะแชร์ไป
มีตัวนี้ยังไม่ออกศูนย์แปดนี่
สองสวยครับผม
เดี๋ยวตัวนี้แหละ
ศูนย์แปด ตัวเลขอยู่ในเลขที่ศาลหมดเลย
อันนี้นี่อันนี้นี่เลขที่ศาลนะหนึ่งเก้าทับสองห้าคือตอนนั้นออกหนึ่งสองห้าสองในสองรอบ
ครับผม
แล้วก็มาออกซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งหกตัวเดียวกันก็ออกเป็นตัวที่รอบที่สาม
อืม
แล้วงวดที่สี่ไปออกเลขสามสองเจ็ดเป็นห้างวด
ครับ
งวดที่แล้วมาออกเก้าสองเป็นหกงวด
อืม
ออกเลขที่ศาลคือยังออกออกหกงวดติด
ครับ
เลขที่ศาลออกหกงวดติด
หกงวดติดเลย
คือรวดได้นะห้าสองสองห้าเป็นสองเนาะ
อืม
แล้วหนึ่งหนึ่งเก้า ไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งหกคือที่ตัดอ่ะก็งวดที่สาม
ครับผม
แล้วก็ไปติดไอ้สองเจ็ดงวดที่สี่
อืม
แล้วก็งวดงวดที่สี่แล้วก็มาติดเก้าสองเนี่ยงวดที่ห้า
อืม
แสดงว่าห้างวดติด เลขที่ศาลยังที่ฝันวนเวียนอยู่คือมันยังออกติดอยู่ในนี้
ครับ ครับ
ทางงวดนี้ชอบก็คือมีที่ยังไม่ออกมีศูนย์แปดกับหนึ่งหนึ่งสองเก้าหนึ่งเพราะว่า
หนึ่งสอง ที่ชอบ
ช่างที่มาทำเมื่อกี้มาแล้วก็พากันมากราบไหว้แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่คนละหลายใบนะเมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้ช่างดอน ลอตเตอรี่ซื้อกันทุกคนเมื่อกี้ จุดธูปเมื่อกี้นะครับเป็นพยานนี่ช่างที่ทำโดมอ่ะ
อืม
ก็เลย มันมีเลขนี้ยังไม่ออกจริงๆหนึ่งสองพอจุดธูปได้หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ก็เลยชอบชอบหนึ่งสองกับเก้าหนึ่ง
อืม ครับ
นี่เป็นตัวเฉยๆ มาดูว่าวันที่สิบสี่ก็ให้ทุกคนพิมพ์รอ
อืม ครับผมพิมพ์รอนะครับผม
อาจารย์จิเดช ให้สะสมบุญบารมีสามเดือนมาขอเลข เพื่อเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ครับผม
ก็เลยว่าอาจารย์เด็ดเคยถูกที่นี่ ประมาณห้างวดติดสี่ห้างวดติดตอนนั้นถ้าจำ ประวัติย่อๆอ่ะ เคยมาเป็นดังเป็นพลุแตกครั้งหนึ่งเคยมาทำ
ครับ
สถิติที่นี่สี่งวดติด
ครับ
ครับก็เลยว่างวดนี้ให้สะสมบารมีก่อนก็คุยกับอาจารย์เด็ดแล้วว่าให้มาทำพิธี เป็นการ ร่วมบุญกันทำพิธีเป็นวัน
อืม
ประจำปีศาลองค์ดำ
ครับ
เอาเลขนี้ไปก่อนไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนหนึ่งสองเก้าหนึ่งและศูนย์แปด
ครับผม
เป็นเลขเอาไปเป็นเลขในใจของท่านก่อน
ใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ครับ ถ้าอยากได้ชุดสามตัวก็ พิมพ์รอที่สิบสี่เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะมาไลฟ์สด
วันที่สิบสี่ ครับใช่ครับผม
ช่วงประมาณห้าโมงเย็นถึง
ห้าโมงเย็น
หกทุ่มไปถึงหกโมงเย็นห้าโมงถึงหกโมง
อืม
ครับก็ไม่พลาดเลขเด็ดอาจจะมีบรรยากาศไทย
ครับ
บรรยากาศว่าเป็นงานประจำปีองค์ดำ
ไฟแสงสงแสงสีอะไรสวยงามมากเลยวันนั้น
ครับก็มีไฟประดับตามทางที่ติดต่อไว้แล้วแล้วก็
อืม
จะมีไฟสูงๆที่เขาพูดกัน
ไฟชอบเหรอ
ไฟไฟช่อที่เด็กน้อยเขาก็พูดกันทุกวัน ครับก็แวะมาชมเที่ยวงานหนึ่ง จะมีวัตถุมงคลแจกด้วยเป็นไม้มงคลเป็นวัตถุมงคลแจก
อ่า อืม
ครับก็จะมีโรงทานเล็กน้อยก็จะมีหมอลำมีหนังมีการกราบไหว้
ครับ
ท่านมาธูปเทียนเตรียมให้พร้อม
ครับ
มามือเปล่าก็ได้
มามือเปล่าก็ได้เนาะ
ครับแต่ที่สำคัญต้องอย่าให้เอาคู่มาด้วย มาเป็นคู่
มาเป็นคู่
อาจจะเคยทะเลาะกันกับใครก็มาเป็นคู่ <laughs> วันที่สิบสี่เราต้องรักกันวันนั้นต้องรักกันให้มาก มาไหว้ศาลองค์ดำก็จะ เหมือนที่ว่า มารำแก้บนถวายอะ
ครับผม อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา
<laughs> รัดคิวให้ด้วย
อะไรนะ
<laughs> รัดคิวให้หน่อยไปด้วย
เออรัดคิวให้หน่อย
<laughs> อ่ายังไงปู่ก็ให้โชคให้ลาภเราแน่นอนนะท่านผู้ชมครับเพราะว่า
รัด ให้โชคให้ลาภคือหนึ่งหนึ่งมาได้โชคได้ลาภสองได้มากราบไหว้
ครับ
ใครที่มีโรคประจำตัวที่แบบ
อืม
ที่โดนคุณไสยมาลองมากราบไหว้ดูอันนี้ผมสังเกตดูแต่ผมไม่พูดเห็นตอนแรกผมสังเกตดูแต่คนที่มากราบไหว้
อืม
นายกอบตสอบตผู้ใหญ่บ้านที่เขามาแล้วสมแล้วก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ
อืม ครับ
ได้ แต่ก็มีแต่ที่คนที่เจ็บป่วย ว่าโดนคุณไสยคุณของอะมากราบไหว้
อืม
แม่ผมเป็นอยู่นี่ก็จะสังเกตดูนะ
อืม
เวลาเขามาแค่บนเราจะถามว่า
ครับ
แค่บนเรื่องอะไรว่าเออมาแล้ว ไอ้เล็บมือเขานะเป็นไงมันเขียวๆ
อืม
มันโดนคุณไสยกินข้าวไม่ได้
มาที่นี่หายเลย
มาที่นี่มากราบไหว้กลับไปบ้านฝัน ฝันมามีมีเหมือนพ่อมีผู้ชายร่างสีดำ
อืม
ไปเดินอยู่ในเหมือนมาจับหัวนะ
ครับ
ไม่เกินสามวันแล้วก็หายไปเลย
อืม
มันก็เป็นเหมือนที่พ่อโดนตกหลังคาและกระดูกหักสามซี่แล้วก็
อืม
อยู่เหมือนมีผู้ชายมายืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยก หลังขึ้นแล้วก็มีงูรัดแล้วก็หาย
ครับ
เออมันก็เป็นเรื่องแปลกอันนี้เป็น
เรื่องแปลกเนอะ
เป็นความเชื่อเนาะ เขามาขอเองให้เองแต่ใครที่อย่างวันนั้นอยากจะมาจุดธูป ก็จะมีคนคนมาขายลอตเตอรี่แหละวันนั้นนะผมว่านะ
อืมต้องมีแน่นอนนะ
อยากมาซื้อตรงเนี้ยเหมือนพี่ที่อยู่เกาะสมุยเนาะที่ผมลงให้ดู
อ่า
ที่มาที่นี่มาจุดธูปได้ท่านคงดูคลิปอยู่
ครับ
มาจากสมุยมาจุดธูปที่นี่แล้วก็กดซื้อที่นี่
อืม
ผมจำได้นั้น หวยออก แปดห้าสองอะไรเนี่ย
อืม
แต่จุดธูปได้สาม สามห้าสอง แต่กดซื้อในโทรศัพท์อ่ะ
อืม
กดปุ๊บมันมันขึ้น แปดห้าสองคิดว่ากดผิดกดอีกแปดห้าสองอีกกลายเป็นกดซ้ำสองรอบ
แปดห้าสอง
ก็ได้แสนกว่าบาท
โอ้โห
นี่เก็บหลักฐานไว้ในคลิปอยู่ที่เขามาคือจังหวะลูกน้องอยู่แล้วก็ถ่ายให้
สุดปัง
คือมาเดินทางมาไกลขอเองแล้วได้เองครับ
ครับ
อันนี้ใครที่อยากจะ อันนี้เลขลาวนะใครที่จะขอเลขลาว
ครับ
วันต่อวันอยากให้จุดให้ก็คือ
ครับ
ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้าหรือใครที่จะมา
ตามนั้นเลยนะ
เดินทางมาไม่ถูกก็ ถ้าเขาเส้นไหว้ก็ติดต่อบ่าวศักดิ์เลยเพราะผมอาจจะ
ครับผม
ถ้าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยได้รับอันนี้เรื่องจริงโอกาสรับน้อยมาก ทำไม add ไลน์นี่รับบ่าวศักดิ์เคยโทรหาเนาะโอกาสรับในน้อยหนึ่งอยู่บนหลังคาสองทำงานสามขับรถ
น้อยน้อย
รับจะน้อยติดต่อบ่าวศักดิ์ใช่แต่ถ้านอกจากโทรมาหลัง
หลายอย่างครับ
เลิกงานก็พอรับได้
ครับ
ถ้าให้อยากจุดธูป เลขเลขลาวันต่อวัน
ครับ
มีบางท่านจุดบางท่านที่แบบ บางทีผมจะดูจังหวะจุดให้แต่ละท่านนะ
อืม
ที่จุดให้ท่านหนึ่งแล้วก็กลัวซ้ำก็กลัวจุดได้ไม่เกินสามท่านต่อวัน
ครับ
พอเยอะนะกลัวเลขมันจะเยอะ
อืม
ครับก็เลขตามนี้
ครับ
วันนี้เอาไปก่อน เลขที่ศาลเนี่ยหรือใครจะชอบหนึ่งเก้าสองห้า หรือชอบแปดศูนย์หรือหนึ่งสองเก้าหนึ่งอยู่ในวงกลมนี่แหละเลขที่ในความฝัน
ครับ ครับผม
เลขในความฝันก็คือเลขยังอยู่ในศาลอยู่
ชัดเจนนะครับผมเลขความฝันนะครับผม
ครับเข้ามาห้างวดติดอยู่เลขยังอยู่ในศาล
ครับ
รอบที่แล้วผมจับผิดแต่มีชาวบ้านมาซื้อเขาก็จับยังก็ถูก
อืมแต่ปู่ก็ยังย้ำว่าอยู่ในศาลเหมือนเดิมนะครับเลขงวดนี้นะท่านผู้ชมครับสิบหกกุมภาพันธ์
อยู่ในศาลเหมือนเดิม เพราะว่าเข้ามาสี่ห้างวดติดก็ยังอยู่เลขอยู่ในศาล
ครับผม
ครับ
อ่ะยังไงก็เราก็พิมพ์รอนะท่านผู้ชมครับวันที่สิบสี่เดี๋ยวเราเจอกันที่นี่
ครับ
นะครับผมแต่ เอฟ ซี ก็จับจองฉลากกินแบ่งกันก็ได้ถ้าชอบนะครับผม
ครับ
อ่ะวันนี้ก็อากาศร้อนรบกวนพ่อนานแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมครับเดี๋ยววันที่สิบสี่เราเจอกัน
สิบสี่เจอกันแล้วก็อยากได้เลขสามตัวก็วันที่สิบสี่
ครับวันที่สิบสี่ครับผมเดี๋ยว
สิบสี่มีสามตัว
ฟันธงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะตามให้อีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ